อะไรย่าๆเลย
ไฮไลท์ยั่วๆเราตัดไปตอนไฮไลท์ทั้งนั้นแหละ
อะไรนะ
เราจะตัดต่อให้มันไปอยู่ที่ตอนไฮไลท์3 เครื่อง990 บาท เท่านั้น
เฮ้ยแดน ถ้าซื้อระเบิดให้เราเราจะทั้งชีวิตฟิว ตาย
ไฮไลท์เด็ดๆนะ
เออคือเกือบซื้อทัน นี่เห็นไหมฟิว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 
พอแหละ
นี่ฟิวฟิวดูอะไรนะ
มึงไฮไลท์มึงต้องสถิตในตัวค่ะ ไอ้เหี้ยไฮไลท์
นี่ฟิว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 
ไฮไลท์ตัวหนึ่งแล้วมาครับอะไร
ไม่แหลกเลย มันก็แหลกนิดหน่อยแต่มันไม่แหลกแต่มัน
เฮ้ยคนจริงว่ะฮีโร่อีกตายแล้วออกนอกวงคนจริงว่ะว่ะ
หัวแตก
เฮ้ยคนจริงว่ะ คนจริงว่ะ
มาจากไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหน อยู่ไหนเนาะ
พ่อมึงนะไม่หมดตาม
โอเคเห็นแล้วกันเห็นแล้วกัน
มีตัวกากหนึ่งตัวว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยหัวแตกเหรอ
ไฮไลท์หนึ่งแล้วครับ
แล้วก็ไฮไลท์หนึ่ง
ถามว่าเราจะซื้อปืนอะไร ไม่มีซองควงงั้นก็ เอเครไปแล้วกัน เอเคไปแล้วกัน
รอปืนพ่องสัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โหดเกิน
โหดเกิน
แอบพันยาก่อนเร็ว เฮ้ย เหี้ย
ไฮไลท์หนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย
อะไรเนาะ
ทางนี้มันไม่กดไลค์ให้พี่มันไม่กดไลค์ให้เราเลย
ค้างอยู่หน่อยแล้วกัน
ข้างหลังอะ ข้างหลังฟิวอะ
โอ้ยเหี้ย
มันต้องให้โวฝังหน้า
เอาตัวตายครับ
อัดตัวตายเฉยเลย กูจะเอาตอนนี้ไหม
เฮ้ยมันมีคนไกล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 ด้วย
กูจะเอาตอนนี้ไหม
เอาดิ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
แม่งอัดตัวตายยังจะเอา
เอาอะไรเมื่อกี้เราอัดหัวตายด้วยหนึ่งตัว
อัดตัว
เอาไปดูในคลิปครับไปดูในคลิปครับ
ตัวเมื่อกี้อะไม่ใช่ตัวนั้น กูไม่เอาแม่งนะกูเอาปืนนี่นั่นแหละ แต่เดี๋ยวไปเล่นโหมดอื่นได้ไหมไปเล่นโหมดธรรมดาได้ไหมแล้วก็โหมดนี้นั่นแหละดีสุด เอ๊ะไม่ต้องแล้วไม่ต้องใช้ไม่ต้องทำแม่ง
ลืมไปแล้วเปล่าว่าเราทำอะไรอ่ะ
เนาะ
ไอเด็กพวกนี้มันพูดมากจริงๆ
ตบหัวผี
ช้าเกิน
ดีออ
ถามว่าใครช้ากูนี่แหละ
ฟิวมันมีตัวนึง ได้เหรอ
หัวสองครับ เมื่อกี้หัวสองนัดแตกเลยตัวนั้น ฮีโร่อีกคนจริงว่ะ แตกสอง
แต่เหรอ
หัวทางนั้นวามดูที่บอร์ดดิดูที่บอร์ดดูที่บอร์ด
กูว่าจริงเหรอ
ไปดูในคลิปดิ
อ้าว กูไม่ได้ทำ
หั ว 203เอา2 3 4ครั้ง
จริงเหรอ
4ครั้งหนึ่งตัว2ครั้ง2ตัวเลย
ไอ้เหี้ยโหดเกิน
อยู่แล้วนะ วงเล็บจะชมทำหาอะไร
จุ่มตัวเองหาพ่อเหรอ แต่พี่ปริม
เราไม่ใช่คนขี้แอคหรอกแต่เวลาแอคมันรู้สึกดีแปลกๆนะ
แต่พี่ปริม แต่พี่ปริมแอค เฮ้ยแต่พี่ปริมชมตัวเองนะ
อือฮะ
ก็มาเลยครับผมก็แซงผมแล้วผมก็แซง คุณแล้วดูดิ
วงเล็บดูในแผนที่ วิ่งออกไปนอกวงทำไมอ่ะเราอ่ะ
น้องน้องเฮียอะไรแล้ว
ไฮไลท์มาแล้วกัน heroic อยู่ตรงนี้ heroic อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮียแม่งปืนเฮียอะไรวะ
มันคือ heroic ใช่ไหมตรงนี้ ใช่ แดงแดงแบบนี้ แดงแดงแบบนี้ heroic แน่นอน เฮ้ยเพื่อนคิวสองเลยเหรอ เกิน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
โอ้ยมันจบดี
ชุบเราหน่อย ชุบถ่าย ได้ชุบได้ ชุบได้
เพื่อน เก่งเกินว่าเพื่อนมันคิวเยอะจัง
ดูดิว่าเราเท่าไหร่
ไม่ได้แอคด้วยเมื่อกี้เสียดายว่ะ
เนาะ ได้แค่3หัวเอง ใช่ไหม
3 4หัวมึงลืมเดี๋ยวยังไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ อะไรอ่ะโอ้
ดูชุดดิดูชุดดิ ดูชุดดิโอ้
ก็คิวห้านะโอ้
ดูชุดดิดูชุดดิโอ้กระโปรงอะดูชุดดูชุด
โอ้ ก็คิวห้าละ โคตรเหี้ยเลย 3 3 ลบ 5เหลือ 2 2 ลบ 5เหลือ
หนึ่ง
วงเล็บหนึ่ง
เหลือศูนย์ ก็ลบ
2 ลบ 3ได้เท่าไหร่
ไม่ไกลเลยเจ้านี่มันชอบมาอยู่กับกูทุกวัน
มันบอกกูมาหาเจ้านายยุ้ย
เจ้านายคือฉันนะเรารู้ไหม ใครอยาก ทำไมไม่อยาก stream อีก
ช่วงนี้ไม่ stream อ่ะไม่อยาก stream เราลงคลิปไปจะมีคนดูไหมวะ เอ้ยนัวมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว
อาบน้ำแล้วมั้ย ตัวเดียวยี่ไปอาบเลย
เย็นนะ
อีนอเหรอ ไม่ถึงตี 9ที มันถึงตี 7ตีโดนเลว กดได้แล้วกดได้แล้ว ไม่ค่อยแหลกนะเนี่ย โหดเกินนี่เจอแต่คนโหดๆอะไรวะ แม่งเจอแต่คนโหด
มันอัดตัวเราตาย
จริงเหรอ กระโปรง โดยตัวตายกระโปรง
แข่งนะแข่งสัก
เก่งอะไรยายฉักงัก
ดูมันไม่ยอมชุบเราตายเลยโอ้
น้ำมันดองเป็นนะครับ
เอาล้ม <laughs> ไอตัวล้มว่ะ
ฝั่งนู้นสองนะ
อย่างนี้เหรอ เฮ้ยเอา มาจากไหนวะ
อัดหัวอัดหัว
อ้าว ว่าจะชกหน่อย <laughs> มือละเคียเปล่า
ใช่ อ่ะฮีฮีฮี
เยอะ บาเลตคู่เอาเลยบาเลตคู่ไม่ใช่ดีเซอร์คู่ จักงักจักงักงักมาดูดิมาดูดิจักงักงักจักงักงักมาดูดิ
เห็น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 
เห็นยังไง เห็นยังไง จักงักงักจักงักงักจักงักงักเอ้ยจักงักงักไป ไป
เราให้ Desert ที่เรายิงไปแล้วฮิตหนึ่งให้นวาม หุ้ยนวาม warp ได้ว่ะ
ว้าวเหรอ
เออ
ชุบหน่อยชุบแล้ว ชุบแล้ว อย่างนั้นแหละบอดเอ้ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
บ๊ายบายจ้าเอาลบ
เฮ้ยแค่นี้พอ ไฮไลท์พอแล้วขี้เกียจตัดต่อ